คลิปนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ vivo y20 แบบไม่ใช้คอมกันครับ ในตอนนี้ฝนตกนะครับ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อย ขั้นแรกให้เราเราทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับ จากนั้นกดเพิ่มเสียงแช่ไว้แล้วกดปุ่มเปิดแช่ตามครับ มือถือจะเข้าโหมด Recovery จากนั้นลองเอานิ้วสัมผัสดูครับ มือถือ vivo บางรุ่นนะครับ จะสัมผัสได้อ่าแต่ถ้าสัมผัสไม่ได้ทำยังไง ให้กดลดเสียงเลื่อนลงหาคำว่า Recovery Mode นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มเปิดยืนยันการเข้า โอเค จากนั้นรอมือถือสักครู่นะครับ มือถือจะรีบูตตัวเองแล้วก็เข้าสู่โหมด Recovery ทีนี้ ในโหมดนี้เราจะสามารถสั่งอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ สั่งล้างเครื่อง หรือสั่งปิดเครื่อง สั่งรีบูตเครื่องได้นะครับเนี่ยจะมีเมนูให้เลือกเห็นไหม ทีนี้ในการที่เราจะสั่งล้างเครื่องเนี่ยนะครับ ให้เราทำการเลือกคำว่า clear data ตัวนี้อ่ากดเข้าไป มันจะมี สอง ตัวเห็นไหมครับ clear cache กับ clear data clear all data ให้เรากดคำว่า clear all data นะ จากนั้นกดโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็รอมือถือมันรีบูตครับทีนี้ ก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ หรืออาจจะช้าหรือเร็วกว่าขึ้นอยู่กับขนาดแรมและ ซี พี ยู ของมือถือเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็ clear cache อีกรอบหนึ่งอ่าจากนั้นกด return ครับ กดย้อนกลับออกมา แล้วเลือก reboot ทีนี้ restart กดโอเคอ่าหลังจากนี้นะครับ มือถือก็จะทำการรีเซ็ตตัวเองนะครับ แล้วก็คืนค่าโรงงานแล้วครับทีนี้ การทำแบบนี้ข้อมูลในเครื่องหายหมดนะครับ หลังจากขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ มือถือที่ผ่านการใช้งานมา จะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยอีเมลนะ ถ้าท่านไหนจำเมลไม่ได้ก็จำเป็นต้องปลดต่อครับ จะเป็นการยุ่งยากเลย แต่ถ้าท่านไหนจำเมลได้ก็ใส่เมลของตัวเองยืนยันเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันขึ้นมานะครับ ไม่นั้นจะนาน อ่ะ โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย จะเห็นว่าตอนนี้มือถือจะเป็นลักษณะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ข้อมูลในเครื่องทุกอย่างหายหมดนะ ทีนี้เราก็ทำการกดเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลยครับ โอเค ทีนี้ในการเซตค่ามือถือเนี่ย เราจะต้องทำการเชื่อม Wi-Fi นะครับ เพราะว่ามือถือที่ผ่านการใช้งานจะต้องมีการเช็คระบบนะ ถ้าเราไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย ไปถึงหน้าสุดท้ายเข้าใช้งาน มันจะเด้งกลับมาให้เราทำการใส่ Wi-Fi แล้วก็ทำการเช็คระบบอีกทีอยู่ดีนะครับ ดังนั้นให้ทำการใส่ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตัวมือถือก็จะทำการเช็คระบบครับ จากนั้นมือถือจะเด้งเข้าสู่หน้าให้เราใส่รหัสหรือเมลนะครับ ให้เราเลือกทำการใส่เมลเดิมครับทีนี้ หลังจากที่เราใส่เมลเรียบร้อยนะครับ ก็จะเด้งเข้าสู่หน้าถัดไปเลยนะครับ เราก็จะสามารถไปต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดการส่งข้อมูลวินิจฉัยนะ อ่าจากนั้นก็ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปเลยครับทีนี้ หลายท่านจะติดปัญหาตรงเมลนะครับ เพราะว่าเมลเนี่ยบางทีร้านเขาใส่ให้ตอนที่เราซื้อเครื่องใช่ไหม ก็เลยจะมาติดอยู่ที่เมลนะครับ ดังนั้นท่านไหนติดเมลเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปการปลด gmail ของมือถือรุ่นนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ซึ่งจะใช้วิธีการปลดมือให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ก็จะช่วยสำหรับท่านไหนที่ไม่มีงบประมาณนะที่จะให้ช่างเขาปลดให้นะครับ แต่ว่าการปลดก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ต้องใช้เทคนิคในการทำนะ ตัวนี้ก็จะเป็น vivo y สอง ศูนย์ นะครับ ถ้าเราเราไปดูหมายเลขรุ่นนะ ก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ เราก็จะเห็นหมายเลขด้านบนเห็นไหมอ่า โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ